ไม่เป็นไรพี่
ไหวอยู่ใช่เปล่า
ไหวอยู่พี่
คือตอนนี้น้องต้นมัน
ดึงดึงเพื่อนดึง ไหนพี่
เฮ้ยต้นมันตัวใหญ่
เคลียร์เคลียร์
เนยตะเอ้ย เอ้ยต้นมันจับกล้องเร็ว ต้นมัน FC ครับตอนนี้นะผมก็ เริ่มรู้สึกดีขึ้นละ นะหัวเนี่ยมันโนตรงนี้เลยนะเนี่ย เชื่อปะ หัวโนก้อนมันเริ่มเลยนะครับพี่ FC คือแบบทรมานมากนะ เมื่อกี้ป๊อกนี้ผมอีดคือแบบเกือบล่วงเลยแต่ดีนะที่กลับมาได้นะครับพี่ FC ครับโอเคครับสำหรับ EP 2 นี้นะเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะเดินทางเข้าไปแล้วนะเชือกเนี่ยมัดอย่างดีแล้วรอบนี้นะพี่ FC รอบนี้เนี่ยเราจะไม่ชะล่าใจแล้วนะต้นมันนะ
ใช่ครับ
เราจะจับเชือกไว้เองแล้วนะ
ใช่
แต่แรงมันเยอะนะขนาดอยู่บนเหมือนอยู่บนผาปุ๊บเนี่ยมันอิสระเลยมันดึงปิ๊บปิวเลยอะนะพี่ FC โอเคครับเดี๋ยวไงเราเดินทางกัน พร้อมลุยยังต้นมัน
พร้อมเลยพี่
ก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์ต่อนะพี่ FC นะ1กำลังใจนะใน EP 2 นะ EP 2 นี้ไม่รู้ว่างานของเราเนี่ยจะสำเร็จรู้เรื่องหรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ยเหมือนมันจะรู้ตัวแล้วนะพี่ FC นะ โอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยกันไปเลยดีกว่านะพี่ FC คือผมอยากเอาให้มันรู้นะว่าความเจ็บปวดเป็นไงบ้างนะครับโอเคไป ก็ตอนนี้นะ ผมก็ได้เข้ามาใน EP 2 แล้วนะ
ใช่ เชือกของเราก็ ดีแล้วนะนี่ผมคิดว่ารอบนี้ไม่หลุดละ
ไหนต้นมันให้คนดูดูเชือกอีกรอบหนึ่งดิ
นี่ โอ้ อ้าวมันรอเลยอ่ะ สองคนเลย สองตัวเลย
ในตอนนี้มันก็รอเราเลยนะ
จมูกมัน
ดูต้นไม้ที่มันหักดีที่แรกผมชะลาต้นไม้เนี่ย ดูดิ
เหนียวมากเลย
มันเหนียวจริงแต่ว่าเมื่อกี้มันหลุดมันแก้เชือกได้ไง เอาบัส กูจะขึ้นมา ต้นไม้เองขึ้นเดียวได้ปะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรพี่ขึ้นไปช่วย
ได้ โอเคพี่
เพราะว่าตอนนี้พี่ปวดหัวจริงบาสมันขึ้นไปเป็นเพื่อนปะ อ่ะถือก่อนงั้นอะทำไมขึ้นอะ ไปต้นไม้เองลุยเดียวได้ใช่ปะ
ได้พี่เดี๋ยวผม
เดี๋ยวพี่ ส่องไฟฮะ เองเอาไฟฉายตัวนี้ขึ้นไปส่องทางเลย
ไม่เป็นไรพี่
สู้ๆไว้น้อง
เดี๋ยวพี่
ลุยต้นมัน
โอเคพี่ ติดอะไรพี่
ติดแรง
มา
มีลูกสาวของครูนะ เพื่อนนี่มินี่ใหญ่ๆ เป็นไรวะต้นมัน
ไม่เป็นไรพี่
ไหวอยู่ใช่เปล่า
ไหวอยู่พี่
เรียกเด้อ
โอเคพี่
พร้อมช่วย
เฮ้ย มึงปล่อยเชือกกูดิวะ
ของมันแม่งเลย
มันจับเชือกผมมันดิพี่ ตายแล้ว
ตัวใหญ่มันทำอะไรวะทำไมมันมึนจังวะเบิร์ต
มันโง่
คือมันนั่งมึนมากเลยอ่ะพี่เพื่อนตัวใหญ่อ่ะ หรือมันยอมให้พวกกูจับไปเลยวะ ฮะเบิร์ต
มึงดูไปเนี่ย
มันยอมมัน
แรงมันเยอะนะ
มันช่วยแล้วนะ คือตอนนี้น้องต้นมันคือโดนดึง
อย่าปล่อยเชือกเด็ดขาดต้นมัน
เพลอเพียงเอ่ยชิวะ
อะไรนะบาย
ใช่ไหมเบิร์ต
ไหวไหมต้นมัน
พี่จะมาช่วยผมก่อนได้ปะ
ได้
มันดึงผมสองคนเลย
กดตรงนี้เฉยๆ นี่อ่ะ
เลย
เอาเชือกมา
เลยข้างล่างเลย เลย
เนื้อเพลอเหนื่อยนะเพลอ เอ้ย
เดินไม่เยอะเลย
บาส
ฮะ
แรงแม่งเยอะจัดอะ
โอ้สารพัดกัดเลยพี่วิ่งเพื่อนผมโดนอะไรกัดบ้างอะไรกัดบ้างไม่รู้นะแมลง
ดึงดึงเพื่อนดึง
ได้เชือกแล้ว
เพื่อเธอเลยเพื่อเธอเลย
ต้นมันพี่จะตกอย่าเพิ่งดึง พี่จะล่วงแล้ว
เพื่อเธอเลยแล้ว
อะไรนะต้นมัน ต้นมันคือทำไมพี่เหยียบมั้ง พี่จะล่วง
ช่วยผมดึงหน่อยผมไม่ไหวแล้ว
พี่จะล่วง เอา มา ต้นไม้มันหลุดแล้ว
ยิบลงว่ามันหลับพี่เอง
ไปของมัน เดี๋ยวช่วยของเราอ่ะ
เย่
ไปต้นไม้ ของให้ได้
คือผมโดนยุงกัดคันมากเลย โห ยุงแบบหิวเลือดมากเลย
มีรถสาวฟองดูหน่อยที่มันมีอะไรที่เจ
เลย
ต้นไม้ ไหวไหม ต้นไม้ของเลยของ พี่ดึงเอง
อีเพิ่งวิ
ของเลย
มันจับเชือกผม
ของ
อ๋อ
ใช่ดีบ้าง เลยเลย
ไกลกัน อะไรต้นมัน เหยียบเพอเด้อเหยียบอ่ะ
เด้อ
มันเชือกนี้
เที่ยงนานเขาพูดอยู่ใช่ไหม
ระวังระวังกันหน่อยนะ
ดึง
ได้ยินเปล่าเบิร์ด
ก็ดึงพี่
ใจเย็น
เป็นไรวะ
เอา
เป็นไร
ดึงพี่ดึงดึง เอาดึง เฮ้ยมึงจับกู
มันหลุดแล้ว
โอ้ใช่ดีบ้างเชื่อเลยเลย
มึงของไอ้ตัวใหญ่ก็ได้
อีเชื่อเชื่อเชื่อ
เป็นไรกันวะ
อี เชื่อ พอ
เหมือนก่อนล้ำจะเตะหลังต้นมัน
ฮะ
ก่อนล้ำเตะหลังต้นมัน เอาเลยต้นมันต่อยมัน เหนื่อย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 
เอาพี่ดึง
เมื่อได้ในไม่หนีหนีละเชย
เดินเชื่อ เอาดึง
เบิร์ดมึงระวังตกนะมึงระวังตก
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ 你吃了多，你好吃了少了。
ต้นมันดึง มันต้องเทียวกว่าในท่าจอย
ขาไปเลย
โห
ลงมา
ลงมา
เย็นละ
ไปเลยเด้อ
เย็นละ มันลงมาแล้ว เดี๋ยวเย็นเรากันนะเดี๋ยวเชื่อน่ะ
เออ
พาแค่เอามาลองที
พี่ลงไปก่อนพี่ลงไปก่อน
มันลงมาแล้วบัส
พี่ลงไปก่อนเดี๋ยวผมจับให้
ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้วนะ
ต้นมันค่อยๆลงมา
แมลงคือกัดกูสารพัดแล้วว่ะ แสบมากเลย
ดูในเย็นล่างไม่เชื่อไม่เสีย
ดูนะพี่เพื่อนแมลง
เหลือต้นมัน
มันกำลังลงมาแล้วพี่
ไอ้บัสเจอเปล่า
เจอ
อย่าเชื่อเด้อเฮีย
เด้อเราซัวเนี่ย
โอ้โหพี่โอ้โห เราเคย
เร็วๆต้นมันหัวหน้าฟูมันกำลังตามมา
ลงมาเร็วๆดิวะ
ต้นมันปล่อยพี่ดึงตกเอง
ไปพี่
เนี่ยอะไรเช่ย ไปเลยวะเบิร์ด นี่ลีแน่
มันเตะผมเจ็บมากเลย
เย็นลองเนี่ยฉันนะ
น่าเป็นไงกันล่ะ
ไม่ยอมลง มึงดูความแข็งแรงของมันกูโหดแล้วนะปล่อยพี่โหดเอง
เลย
ต้นมันลบ
ผมจะหล่นนะทุกคน
เย่พ้องถามว่าเขา
เย็นลองไง
จะมูเชอไอ้เย่เชก
เฮ้ยตัวใหญ่จะมาช่วยมันแล้วพี่
เย็น เอามีดมาฟันในตัวใหญ่ดิ เลยนะ
เดี๋ยวจะพูดว่า เลิก เลิก
ต้นมันระวัง มันจะกระโดดใส่มันจะกระโดดใส่ ต้นมันเก็บถอยพี่ด้วย
ไหนพี่
ไอ้ต้นมัน
เอ้ยต้นมันตัวใหญ่
เคลียร์ อย่ามาเจ้าเดี๋ยวพึ่งถังอยู่อ่ะต้นมันเริ่มเนยตะเอ้ยเอ้ย
เอ้ยต้นมันจับกล้องเร็ว ต้นมัน ของเท้าเดี๋ยวพี่ของเท้าเนอะ
ต้นมันไอ้บ้า
เฮ้ยเฮ้ย ชักว่าลึก
เอากูล้างอยู่ไอ้บ้านออกมา ออกมา
เลอะว่ะ
พี่เพื่อนคือผมได้โดนมันอันนี้
เฮ้ย ไม่ใช่นะเพวะทับเลย
คือผมโดนมันทำร้ายอ่ะตอนที่ต้นมัน
เฮ้ยพี่เบิร์ดปล่อยไม่ได้แล้วรอบเนี้ย
ไอ้ต้นมันเอามีดฟันมัน
กู
กูแล
เนี่ยมันใหญ่เบอร์ปะครู
โย โยคิอามีพี่
ต้นมัน ต้นมัน
เป็นไรต้นมันเป็นไรเบ้า ต้นมัน
น้ำแทงหลังพี่ ดิเชื่อเกิดเพล
มัดเลย
เพลปะเนี่ย
คืออยู่ๆวิกกี้มันได้เข้ามาจู่โจมน้องต้นมันนะ
ไอ้โง่มุด มุดเข้าไปดึงพี่ดึง
บนเนื้อบนเนื้อ ตัวนั้นมีนะมึงไม่เป็นไรฟันตัวใหญ่แล้ว
เดี๋ยวต้องเสียกัน
ต้นมันเข้าไปเข้าไป
มาท่าเทบุคุ
รอให้ไอ้ตัวใหญ่เนื้อเอาอ้วโพน่ะเนื้อบอกไม่เอาอ้วโพ ตัวมันเม็ด ตัวมันจับเชือกพี่จะไปลุยเอง
โอเคพี่ ครับครับ
กูเชื่อแต่ไหนเชื่อ
คะแนนชักว่าพลึก พอแล้วครับ
ตัวมันจัดการ ตัวมันจัดการ
โอ้ตำแทง
ไอ้ต้นมันพี่จับคนเดียวไม่ไหว ต้นมัน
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 พี่จะได้ช่วยพี่เบิร์ต
ไหวไหมเป็นไรเฮ้ยเลือดเต็มเลยไอ้พัด
โอ้โห อ่ะเอา
ต้นมันถือกล้องเร็ว แต่พี่ลุยเอง ไหวไหม
ได้พี่
นี่ค่ะ
เจ้าก็
ปล่อย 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 ต้นมันถอยไป
เอ้ยเอ้ย
กลับแล้ว
กันไล่
ไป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 มึงเดินไปลากเองวางมีดก่อน เฮ้ย ช่องทางมองไม่เห็นเร็ว เฮ้ยดูไอ้กอลัมตัวใหญ่ไว้ เฮ้ยเหมือนมันจะร้องไห้นะ เหมือนกอลัมตัวเล็กร้องไห้นะต้นมันฮะ
ใช่
ร้อง ร้อง เหมือนร้องไห้อะ
ไปไป
จะปล่อยดีป่ะวะ เหมือนมันร้องไห้เลยบาส ต้นมันเอาไงดี
อ๋อผมก็ชิบหายเลือดไหลแล้ว บวชเลยนะ อ๋อ
เอาไงดีวะเหมือนมันร้องไห้เลยบาส
ลามกลับบ้านเลยพี่
ลากเลยไหม
ใช่
ลองเอามันไปดูก่อนนะ
ใช่
มันร้องไห้นะต้นมัน
ไม่เป็นไรพี่เอาไปเลยเหมือนมันทำน้องเขาสามคนนั้นละ
ได้ไป มึงจะสู้อีกเหรอ
คือตอนนี้พี่เบิร์ดก็ได้ลากมันไปแล้วนะ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวเราออกไปคุยกันด้านนอกเลยดีกว่าไป
อุ๊ย ปวดขา
มาเนี่ย กลับไปอยู่กู เรียกแค่ คอยดูร่างมันไว้
โอเคพี่
เข้าไป
พี่เบิร์ดก็ได้จูงมันกลับไปนะ
จับ เฮ้ย
อะไรวะ
มึงสู้เหรอมึงสู้เหรอ
มา มา
อ๋อ ปวดชิบหาย
มา เพียงเด้อ แฟนมึงผ่านบุรีอ่ะ
เออ
จะให้ เฮ้ย เจอทาได้ไปเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไป เฮ้ย ไอ้บัส
มันจะมัดไหมมันจะมัดพี่
เฮ้ยเฮ้ย อุ้มมันมาเออปล่อยลงน้ำเลย ไปอย่ามันติดต้นไม้ มา เพ่งเดี๋ยวมา เอาตัวมา มาทางพิษมาทางพิษ มา มา เอวมึงขาดนะ
โอ้ย โคตรปวดเลย
ก็คือน้องต้นมันได้โดน ใบของที่มีหนามเยอะนะแถวบ้านผมเรียกว่าใบเลื่อยนะพี่เพื่อนโดนตรงเท้านะคือเลือดไหลเต็มเลย เนโซไม่เนี่ย เนมินี่ มา เดินลูกอยู่ ว่า
เชี่ยอะ
เป็นไรเบิร์ด
ไอ้สัตว์เอ้ย
ฮะ เป็นไร
นี่เช่น
จับศพ โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงมาเนี่ย
ดูสิเอกอะเดี๋ยวนะ
คือพี่เบิร์ดได้ไปนู่นแล้วนะไป
ไอ้โซไม่ดีเหรอ
มีอ่ะ
โซไม่ดีเหรอ
So
เรา
ไปบัสโอเคพี่
โอเค
FC ไปเจอที่บ้านครับ
โอเค
เนี่ยทุกคน ตอนนี้ผมก็เอากลับมาแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ
ใช่ครับ ผมขออภัยที่ผมถือกล้องสั่นนะ
มาเร็วไอ้กอม เดี๋ยวเราไปมัดไว้ตรงนี้นะต้นมัน
กล้องผมนี่คือมืดเลยนะ เจอแสงไฟของพี่เบิร์ดนะ มันจะกินเป็ดกินไก่ของพวกเราไหม
มันไม่กินพี่จะมัดไว้
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่ค่อยมาจัดการมัน
โอเคพี่ ไม่แน่ใจนะพรุ่งนี้เช้าจะได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่า ตอนนี้ผมปวดขามาก เดินไม่ค่อยไหวนะ ผมต้องฝืนเดินนะ เลือดนี่คือแบบว่าไหลเป็นแม่น้ำเลยนะ
เบเบ้
โอ้โหนี่ก็ข้องเชื่อนี่ก็
มาเร็ว
ผมก็ คุยกับพี่เบิร์ดนะ ว่าไอ้ตัวนี้จะพูดตรงไหนดี
ไอ้มัด
เฮ้
ไปไว้บนนี้แหละ
จะดีเหรอ
ฮะ
มันไม่ทำร้ายเขาของเหรอ
มันไม่ทำราคาค่อยมาเก็บ
เก็บมีดตรงนี้ก่อนนะ
จับมัดแม่งเลยนี่พูดด้วยถือโอ้ด้วยอยู่นี่
ตรงนี้นะ
อยู่นั่นแหละ
เฮ้ย
ไม่ต้อง ให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ
อ๋อ ผูกสั้นๆดีกว่าไหมพี่
พวกยาวๆเลยให้มันได้เดินด้วยไง
แล้วก็มันไม่ทำร้ายข้าวของพวกนี้เหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม อ๋อ
อยู่นั่นแหละ ตัวผูกสั้นๆก็ได้นะ
ผูกสั้นดีกว่านะ
ฉันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่รอดอยู่
โหเข้าลึกนะทุกคนนะ เข้าลึกเลย ผมก็ไม่กล้าถ่ายเยอะนะเพราะว่ากลัวติดเรื่อง เอาให้มั่นใจนะไม่ เอาให้แน่ใจเลยมัดอะ
ไม่มีหลุด คือตอนนี้พวกผมก็ได้มัดมันเนี่ย เชือกสั้นๆนะเดี๋ยวพี่จะมัดสองทบดีกว่ามัดกับตัวมันอีกอ่ะ
ใช่
คือต้องเอาให้แน่นเลย จะได้กันมันหลุดนะ โอเค น่าจะลุกไม่ได้ละ คือตอนนี้ผมก็ มัดมันแน่นเลยนะ
ใช่
PPFC เดบิเซ นี่ มันไปไม่ได้นะ
ไปเข้าของเลยวะ มาไม่ถึง
มาไม่ถึงนะ โดนลังแล้วนะ
นี่ หมัดแข้งมันขามันนะ
ไปอยู่ที่มึงเลยไป คืนนี้มึงอยู่นี่แหละ มันพยายามแก้เชือก
อ๋อปวดเลย
เหมือนพยายามจะแก้เชือกนะต้นมัน
ใช่
ดูความพยายามของมันนะพี่ FC มึงไม่หลุดง่ายๆหรอกไอ้กอลัม
ลูลูนี่เลย ลูลู มาเดอร์มันเตอร์ผม ใช่ไหมพี่เบิร์ด
ทองเพื่อได้เนอะเวนะทอง
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 你去哪？你去啊？
这样。
บลีดองทีได้ ไปนอนที่เดิมไป
เดี๋ยวเชือกฟ้าผมนะ แต่เนยเบยเบยอะ
โอเคพี่ FC เดี๋ยวพวกผมขออนุญาต ไปดูน้องบาสก่อนนะไม่รู้น้องบาสกลับมาถึงยัง
โอเคพี่
นะ
โอเค
เดี๋ยวก็ไว้เจอกันนะ
ครับ
ดูพฤติกรรมของมันนะพี่ FC
อุ้ย
ประมาณ จัดการดิ
ต้องเดินหมาสักหน่อยแล้ว
ฟาดให้มันไปนอนที่เดิมดิ
อุ้ยนอน เฮ้ยเฮ้ย
ไกล ดีไหม
ไม่เป็นนะ
โอเคครับพี่ FC
ครับโอเค
ก็พี่ FC ครับคือตอนนี้นะ ผมก็ได้จับกอลัมเนี่ยมัดอยู่เป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะต้นมันนะ ตอนนี้เนี่ยกอลัมมันก็นอนอยู่ตรงตะข่ายนะซึ่งพวกผมได้จับมันมามัดเป็นอย่างดีนะตอนนี้เนี่ย พวกผมก็กะว่าจะไปเตรียมกับข้าวให้มันกินนะ ไม่รู้ว่ามันจะกินของดิบหรือว่าของสุกนะพี่ FC เดี๋ยวเราเนี่ยก็ จะลองนะเอาไม้มันกินทุกรูปแบบดู
เฮ้ย น่าเสร็จยังวะ
ก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวไงกูจะขอปิดคลิปก่อนนะก็โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวไงผมขออนุญาตนะ
มัดแล้วเหรอ
เดินทางขึ้นไปนอนพักผ่อนก่อนนะเดี๋ยวจะให้น้องบาสเนี่ยเอากับข้าวมาให้กอลัมได้ไหมบาส โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาพี่ FC เนี่ยแต่เพียงเท่านี้นะ
ก็ที่ผมก็จะมัดมันไว้ตรงนี้นะ
สวัสดีครับต้นมัน
สวัสดีครับ
ก็กลัว
น้องบาส
สวัสดีครับ ก็กลัว
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะพี่ FC ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ